สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหาวันเที่ยวนะ วันนี้เรามาเชียงใหม่ แว้นมอเตอร์ไซค์มาคนเดียว เดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปนอนที่ไหน เพราะว่าเราไม่ได้จองไว้ด้วย มาแบบฉุกเฉินจริงๆ ตอนนี้ก็หกโมงสิบเก้านะ เราจอดพักรถแล้วก็มันหนาวอ่ะ ขับต่อไม่ไหวละหนาวมาก ก็เลยต้องจอด เดี๋ยวแป๊บนึง ฟ้าเริ่มจะสว่างละ เดี๋ยวเราไปต่อกัน เราอยากไปถึงเร็วๆว่าน่าจะหาที่กางเต็นท์อ่ะ เดี๋ยวดูว่าจะพาไปกางที่ไหนนะ โอเค ไป
หลังจากที่เราพักเหนื่อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ทำการค้นหา search ดูว่าเราจะสามารถไปพักหรือกางเต็นท์ที่ไหนได้ และเราก็ได้ทำการจองที่พักที่หนึ่งอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างก็คือลานกางเต็นท์มอเดอะโขนะ อยู่ที่อำเภอแม่แจ่ม อยู่บ้านแม่ซานะคะ ตำบลนาจารอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งลานกางเต็นท์ที่เนี่ยเปิดใหม่ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาเปิดมานานหรือยัง หรือว่ากี่วันกี่เดือน แต่ว่าน่าจะเพิ่งเปิด เพราะว่าเป็นเจ้าของคนเดียวกับที่เปิดปอกูเดนะ ซึ่งปอกูเดได้ปิดตัวลงนะ ปอกูเดจะอยู่ตรงช่วงปอกูโจะอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนมอเตอร์โคเนี่ยคือเลยมาสักประมาณห้ากิโลได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางของลานกางเต็นท์มอเดอร์โคจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าซึ่งเส้นทางที่จะไปต่อจากนี้คือมันเราเลือกขึ้นไปทางอินทนนท์เนาะ ซึ่งมันขึ้นได้สองเส้นทางแหละ มันจะไปทางเสมิงผ่านจุดนั้นมานะ แต่ว่าเขาบอกว่าเส้นทางนั้นนะมันยาก เพราะว่ามันต้องผ่านเส้นกัลยาณิวัฒนา มันจะเป็นโค้งชันอะไรเงี้ย มันมันน่าจะยาก แต่ว่าอินทนนท์ก็ไม่เบาเหมือนกันนะ แต่ว่าพี่ชายที่เราสอบถามไว้ก่อนหน้านี้นะ พี่ชายบอกว่าให้ขึ้นทางอินทนนท์จะดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไปอินทนนท์เราสามารถจะแวะไปที่ไหนได้บ้าง คือเราเราไปเชียงใหม่หลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่เคยแวะน้ำตกสิริภูมิ คือแพลนไว้ว่าน่าจะแวะนะ วันนี้เดี๋ยวน่าจะแวะ เดี๋ยวจะพาไปแวะดูแป๊บนึงว่าที่น้ำตกสิริภูมิเป็นยังไงสวยงามหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูการเดินทางของเรากันเลยจ้า
โคตรโหด โอ้ กลางตรงไหนวะ โอ้โห ไหน แยกซ้ายหรือแยกขวาวะ อ่ะ อ๋อ โอ้ โคตรโหด โคตรโหด รองเท้าแดงหมดแล้ว โอ้ สู้ชีวิตมาก ฮ่า ฮ่า โหดมาก โอ้ โหดจริง อย่าเปลี่ยนเลนเด็ดขาด โอ้ เออมันไกลอย่างนี้ โหดจริง อู้ โอ้ โห โหดมาก ใกล้จะไปสู่สุคติแล้วรถกู โหดจัด โหดจัด โห โห โหดมากค่ะ เขาบอก โอ้ ใครจะมา คิดดีๆเด้อ โห ครั้งเดียว แน่นอน พี่ชายบอกทางดิน แต่วิวสวยนะ คุ้มค่ากับการลงทุนป่ะ โอ้ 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 โหด ฮ่า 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 โอเพน โหใส่ โห โห มากลางคืนนี่ยากเลยนะเนี่ย โอ้ ต้อง โอ้ ฮ่า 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 ทางแบบโหดมาก แล้วขึ้นไหนวะ
แล้วพวกคิวนี้เขาเอาคันไหนขึ้นอ่ะ คันนี้ คันนี้ พี่ขึ้นขึ้นได้ไหมครับ
มอเดอร์โคปะคะ
ครับผม
อันไหนเอ่ย
ต้องขึ้นอันเนี้ยพี่
อ๋อ
จองไม่ได้จองไหม
จอง จองที่กลางอะค่ะ
อ๋อ จองไว้ในจองไว้ในเพจนะครับ
ใช่
ถ้าถ้าจองนี่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้ขึ้นไปได้ยัง
ยัง
อ๋อเพิ่งมาเมื่อกี้
<laughs> ใช่เพิ่งมา
ครับครับขึ้นขึ้นไปเมื่อกี้
ขึ้นไปทางนี้เหรอขึ้นทางนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ ทางนี้มันคู่หนึ่งเขานะครับ
อ๋อ
คุณเพื่อจะขึ้น รถ น่าจะน่าจะเขาเปิดให้ แต่ใกล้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 ๆเต็นท์นะค่อยๆเบาลงนะมันฝุ่นเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วฝุ่นเยอะ
อ๋อ
หรือว่าอ้อมตรงนั้น อ้อม จริงๆทางขึ้นทางโน้นน่ะเนี่ย
อ๋อ
ไปตามรั้วเนี่ย
โคตรโหด เออ กลางตรงนี้ เฮ้ย โหดมาก ฮะ มาจากในตัวเมืองเชียงใหม่แหละแต่หนูมาจากโคราช กลางตรงไหนเนี่ย ตรง
นี่ข้างล่างข้างที่ได้อยู่เป็นหนึ่ง ข้างล่างนี่ข้างล่าง
อ๋อ
ข้างที่ยังได้อยู่เป็นหนึ่ง คนเดียวใช่ไหม
อันนี้จองไว้ใช่ไหมคะหรือยังไงต้องจองไว้ใช่ไหม
แต่ว่าที่พี่เต้อยู่ก็กลางได้ไม่เป็นไร
มีอยู่
บางคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวค่ะ
ข้างเราได้เต็นท์เลยเหรอ ข้างข้างนี้ ข้าง ร้านที่ติดกับนี่แหละ
นอนตรงนี้
เออบอกหมอนแบบนี้นะ หมอน
อ๋อตรง ตรงแค่
ไปเงี้ยไปเงี้ย เกิดเขา อยู่ไปนั่งเก้าอี้ปะนั่งเก้าอี้ลง
กลางไหนได้ มีผ้าใบให้เช่าไหม
ผ้าใบปู
ปูพื้นก็ได้
นี่นะครับ
มีไหมเห็นถามน้องผู้หญิงเข้ามาเขาบอกว่ามี ถามในเพจอ่ะ
มีใช่ไหม
แกบอกเขาบอกว่ามีอ่ะถ้าไม่งั้นจะได้พี่บอกว่าเช่าสองผืน มีไหม
เดี๋ยว
เจ้าอะไรอ่ะ
หนูอยากได้ผ้าใบปูพื้นหนูไม่มี
เต็นท์ใหญ่ไหมตัวนี้
ไม่ใหญ่หลังเล็กๆขนาดนี้
อยู่ข้างหน้า
นี่นี่ข้างข้างพี่เขา
อ่าที่ข้างหน้า
ไปดูพื้นทางทองแล้วเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเช่าเขา เดี๋ยวเปื้อน <laughs> เดี๋ยวเช่าเขาก็ได้ค่ะ
ร้านนี้เลยนะ
<laughs>
สำหรับลานกางเต็นท์มอเดอโคนะ คิดค่าบริการกางเต็นท์เพียงคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลานนี้มีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำให้เข้า มีทั้งหมดสองห้อง แต่ว่า ไม่น่าจะอาบน้ำได้นะ เพราะว่าเป็นห้องที่ใช้ทำธุระส่วนตัวประมาณนั้นนะ ยังยังไม่มีห้องอาบน้ำนะคะ ลานมีทั้งหมดสองลานนะคะ ลานด้านบนคือลานที่ นักท่องเที่ยวจองผ่านทางเพจ Facebook มอเดอโคไว้นะ ส่วนลานด้านล่างจะเป็นลานสำหรับ walk in หรือว่าคนลานด้านบนเต็มอ่ะ เราก็สามารถไปกางลานด้านด้านล่างได้ ด้านล่างก็ไม่ได้อยู่ล่างนะ เป็นภูเขาเหมือนกัน ขึ้นชันกว่าลานแรกอีกนะ เป็นดินทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าลานนี้เป็นลานเปิดใหม่ ไม่น่าจะถึงเดือน เพราะว่า ย้ายมาจาก ตัวปอกูเดนั้นนะ ลานนี้ รถเล็ก ขึ้นได้ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นทางดินลูกรัง ก็ไม่เชิงลูกรังอ่ะ มันเป็นดินอ่ะ แล้วมันเป็นทรายเนาะ ต้องถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ ต้องต้องต้องขับแบบ ระมัดระวังนิดนึง แล้วก็ส่วนการเดินทางมาที่นี่อ่ะ ก็คือตั้ง จี พี เอส ว่าปอกูเดก็ได้นะ แล้วก็ตั้งต่อมาที่โรงเรียนบ้านแม่ซานะ มันจะถึง แต่ว่าสัญญาณมันอาจจะไม่ค่อยดี แต่ถ้าถึงปอกูโจะแล้วอ่ะ คือสังเกตขวามือถึงปอกูโจะ เราให้เลยมาอีกประมาณ ห้า กิโล ก็จะเห็นป้ายปอกูเดซ้ายมือ เป็นป้ายเล็กๆเลย เป็นทางดินแดงขึ้น แล้วก็ให้ตรงมาได้เลยนะ ส่วนที่นี่บริการ มีอาหารเย็นด้วยนะ คือเราต้องสั่งผ่านทางเพจไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วเขาเอาขึ้นมาส่งให้เราได้ แต่วันเนี้ยเราสั่งแต่ว่าน้องเขาน่าจะลืม เราก็เลยฝากท้องกับพี่เต็นท์ข้างๆนะ ที่เราเจอเมื่อต้นคลิปพี่ผู้หญิงอะค่ะ ที่มาจากจังหวัด ทางภาคใต้นะ ใจดีมากเลย ให้เราทานอาหารด้วย ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ มอเดอร์โค ที่บอกจะมาด้วยกันน่ะ ตอนเนี้ย มาแล้วนะ หมอกโคตรสวยเลยว่ะ เสียดายว่ะ ที่ต้องมายืนดูหมอกคนเดียว แต่แกกลับไม่มา เอาไว้ มีโอกาส ค่อยเดินทางด้วยกันอีก บ๊ายบาย